กินกระเจี๊ยบเขียวสด กระเทียม และหน่อไม้ฝรั่ง ช่วยลดไขมันในเลือด ไขมันในเลือดสูงเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยเฉพาะคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ LDL และไตรกลีเซอไรด์ การเลือกอาหารที่ช่วยควบคุมระดับไขมันจึงเป็นสิ่งจำเป็น หนึ่งในวิธีง่ายๆ คือการรับประทานผักพื้นบ้าน และผักที่หาได้ทั่วไป เช่น กระเจี๊ยบเขียวสด กระเทียม และหน่อไม้ฝรั่ง ซึ่งงานวิจัยหลายชิ้น ยืนยันว่ามีคุณสมบัติช่วยลดไขมันในเลือดได้ กระเจี๊ยบเขียวสด โอกรา กระเจี๊ยบเขียวมีใยอาหารชนิดละลายน้ำสูง โดยเฉพาะเมือกลื่นๆที่อยู่ภายในฝัก ใยอาหารชนิดนี้ช่วยจับกับคอเลสเตอรอลและไขมันส่วนเกินในลำไส้ แล้วขับออกมากับของเสีย นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ฟลาโวนอยด์และโพลีฟีนอล ที่ช่วยป้องกันการอักเสบและภาวะหลอดเลือดแข็งตัว วิธีกิน กินสดร่วมกับน้ำพริก หรือสลัด เพื่อคงคุณค่าของใยอาหารสูงสุด กระเทียม กระเทียมมีสารสำคัญคืออัลลิซิน ที่เกิดขึ้นเมื่อกระเทียมถูกทุบหรือหั่น สารนี้ช่วยยับยั้งการสร้างคอเลสเตอรอลที่ตับ ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลรวมและ LDL ลดลง ยังช่วยลดการจับตัวของเกล็ดเลือด ป้องกันภาวะหลอดเลือดอุดตัน และสนับสนุนการไหลเวียนของเลือด วิธีกิน ควรทานกระเทียมสดวันละ 1-2 กลีบ หรือปรุงในอาหารโดยไม่ผ่านความร้อนจัดจนไหม้ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งอุดมไปด้วยใยอาหารและสารกลุ่มซาโปนิน ที่มีคุณสมบัติช่วยลดการดูดซึมไขมันในลำไส้ มีวิตามิน B รวมและโฟเลต ช่วยบำรุงระบบหัวใจ และเสริมการทำงานของหลอดเลือด การรับประทานอย่างสม่ำเสมอ ช่วยลดระดับไขมันชนิดไม่ดี และช่วยรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอลในเลือด วิธีกิน นิยมนำไปลวก นึ่ง หรือทำสลัด เพื่อรักษาคุณค่าทางอาหาร สรุป กระเจี๊ยบเขียวสด ใยอาหารสูง ดักจับคอเลสเตอรอลและไขมัน กระเทียม อัลลิซินช่วยลดการสร้างคอเลสเตอรอลและไขมันในเลือด หน่อไม้ฝรั่ง ใยอาหารบวกซาโปนิน ลดการดูดซึมไขมัน และบำรุงหัวใจ การรับประทานผักทั้ง 3 ชนิดนี้เป็นประจำ ควบคู่กับการออกกำลังกาย และเลี่ยงอาหารมันจัด จะช่วยควบคุมระดับไขมันในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อควรระวัง กระเจี๊ยบมีเมือกลื่น คนที่มีปัญหาท้องอืดควรทานในปริมาณพอเหมาะ กระเทียมสด หากกินมากเกินไป อาจระคายกระเพาะ หน่อไม้ฝรั่งมีกรดยูริกสูง ผู้ป่วยเกาต์ควรจำกัดปริมาณ
Wake up with the sunrise, breathe the morning air. Listen to your heartbeat, it's calling you to care.